สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Twitter ทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการแจกรางวัลหนังสือรวมฮิต Twitter นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกที่จะได้รับรางวัลเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทวีตแล้วก็ด้วยใช้ด้วยใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับสองรางวัลอีกอีกสองรางวัลเนี่ยจะให้กับการสุ่มหาผู้ที่โชคดีนะครับโดยใช้ใช้วิธีแรนดอมเอานะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับที่ผมได้คัดเลือกเอาไว้นะครับคนที่ทวีตด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับ ผมได้คัดเอาไว้แล้วสองคนนะครับ คนแรกคือคุณเฮฮานะครับ ก็บอกว่าหลอกเพื่อนมาเล่น Twitter ได้อีกหนึ่งคนด้วยการเอาดาราเข้าล่อนะครับรวมฮิต Twitter แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณนาเซะนะครับโพสต์แท็กรวมฮิต Twitter กันนาเพื่อนเอ่ยแมคโคอาร์ตขอแบบลีลาจัดให้ทวีตมากมีสิทธิ์กว่าขอบอกส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบบาทไซส์เก็บไว้กินนมนะครับก็สองท่านนี้ก็จะได้รับรางวัลหนังสือรวมฮิต Twitter นะครับจากความคิดสร้างสรรค์ ส่วนอีกสองท่านนะครับผมก็จะทำการสุ่มจากข้อความที่ส่งกันเข้ามานะครับทั้งหมดนี่ก็ห้าร้อยกว่าข้อความนะครับที่ตัดตัดคนที่ได้เคยได้รางวัลออกไปแล้วนะครับ โปรแกรมสุ่มก็จะเหมือนเหมือนวันแรกที่ทำการสุ่มไปนะครับก็คือมีแค่แรนดอมแค่นี้นะครับเอานะครับเริ่มเลยนะครับ นะครับ เบอร์สองร้อยสิบหก นะครับสองร้อยสิบหก สองหนึ่ง หก นะครับ ได้แล้วครับ คุณฮาจิเมะนะครับคุณฮาจิเมะ คุณฮาจิเมะนะครับก็รางวัลก็ประมาณว่า ขอให้ เอ่อ รวมฮิต Twitter ขายดิบขายดีนะครับขอบคุณมากนะครับอีกคนนึงนะครับ สุ่มนะครับ ออกมาเป็น เบอร์สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด หนึ่งเจ็ด นะครับ คุณ ดิดดินใช่ไหมครับ นะครับเขียนว่าอะไรครับเพราะรวมฮิตเพราะ Twitter รวมฮิต หรือจะ เพราะ Twitter รวมฮิตหรือจะอะไรครับ รวมฮิต Twitter นะครับก็สองท่านนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็สำหรับใน ท่านใดที่ไม่ได้รางวัลนะครับก็ อย่าเสียใจไปนะครับยังไงก็ตอนนี้หนังสือเนี่ยได้ทำการวางแผงออกไปแล้วนะครับไปหาซื้อกันได้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าในต่างจังหวัดเนี่ยคงเป็นร้าน ซี เอ็ด ลองดูที่ ซี เอ็ด ก่อนนะครับแล้วก็ร้านอื่นๆจะค่อยๆกระจายออกไปนะครับแล้วก็ผมอยากจะ บอกความรู้สึกนะครับสำหรับห้าวันที่ผ่านมาในการทำแคมเปญ Viral Marketing ตัวนี้เนี่ยว่าผมสนุกมากแล้วก็แล้วก็มีความสุขมากนะครับที่เห็นเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ได้เข้ามาเล่นแคมเปญนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็ ได้ได้เรียกว่า รู้สึกประทับใจนะครับที่หลายๆคนเนี่ยให้ให้ให้ feedback กลับมานะครับเรื่องเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้แล้วก็คิดว่าเราคงจะมีกิจกรรมหวังว่าเราคงจะมีกิจกรรมอะไรอย่างนี้กันอีกนะครับในอนาคตเร็วๆนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตาม เรื่องของรวมฮิต Twitter กันนะครับขอบคุณมากครับ